นับหนึ่งใหม่อีกครั้งครับวันนี้ นี่ครับ วันนี้ก็เอาใบใส่โคนต้น แล้วก็โรยโดโลไมต์ ว่าจะเปิดน้ำใส่ประปาภูเขาครับ แต่ไม่ไหล ผิดแผนไปเลยวันนี้ ก็เดี๋ยวรอดูกันครับ สักอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่มีฝนก็คงต้องมารดน้ำ ตรงนี้ยังไม่ได้แต่งกิ่งนะครับ ก็สภาพตามที่เก็บมายังไงก็อย่างนั้นอยู่ 2 ไร่ครับ เดี๋ยวปีนี้เอาใหม่ ปีนี้ได้อยู่ประมาณ 2 ตัน 5 ครับ ผลผลิตไม่ดีเท่าไหร่ ปีหน้าว่ากันใหม่แล้วครับ บรรยากาศสวน โดโลไมต์ก็ของรัฐบาลแจกครับ แจกมาแล้วก็ต้องใช้อ่ะ ทิ้งไว้บ้านก็ยังไงอยู่ ใส่ซะขาวโพลนเลย นี่ วางสปริงเกอร์น้ำเรียบร้อย นี่ กะว่าจะเปิดน้ำชุ่มๆใส่ ที่ไหนได้ ฝั่งนี้ก็สวนพ่อครับ ยังไม่เสร็จ ก็ว่าจะขอแกเพิ่มอีกสามแถวขึ้นไปบนนู้นครับ ประมาณ 30 ต้น ทำเพิ่ม ปีที่แล้วฝึก รุ่นปีหน้านี่แหละ ลงมือทำเอง บรรยากาศ ยังไม่ได้แต่งนะครับกิ่ง ก็น่าจะไปใส่ปุ๋ยข้าวก่อน ช่วงนี้ ก็น่าจะพอแค่นี้ก่อนครับ สัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นู่นนะครับ กว่าจะมาแต่งกิ่งอีกที ขอบคุณที่รับชมครับ